เปิดค่าตัวเบลล่า ราณีล่าสุดหลังปีที่แล้วคว้างานพรีเซนเตอร์ไป ยี่สิบ ตัว กลายเป็นประเด็นใหญ่เมื่อใหม่ดาวิกาได้ประกาศขอยุติทำรายการหลังเจอดราม่าเมาส์นางเอกตัวแม่แย่งซีนก่อนเจอดราม่าอีกรอบหลังไม่มีการเอ่ยปากขอโทษถึงนางเอกที่โดนโยงอย่างเบลล่า ราณีและวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดค่าตัวของเบลล่า ราณีหลังเจอดราม่าแก๊งสี่นางเอกมอม้าเมากลางวงด้วยเรทค่าตัวของเบลล่า ราณีละครที่เธอแสดงนั้นจะอยู่ที่ตอนละ แปดหมื่น บาทส่วนค่าตัวของงานโฆษณาจะเริ่มต้นที่ เก้า ล้านบาทต่อชิ้นและสำหรับออกงานอีเวนต์อยู่ที่ประมาณ สองแสน บาทต่อครั้งโดยปีที่แล้วเธอนั้นก็ได้กวาดงานพรีเซนเตอร์กว่า ยี่สิบ ตัวเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ